สองตัวแม่ลูกจ้ะ
ซื้อสองได้สามบ่
จ้ะ แม่สวยจ้ะ
แม่
สูงร้อยสี่สิบ โอ้สามสิบสามสาม แปดจ้ะบวกลบจ้ะ ฟังสร้างอุดรก็ท่านจ้ะ
ช้างอุดรเนาะ ครับอันนี้เป็นเอกสารมัน ผมตัวกับ
จ้ะ
สายใบเก้าเจริญเนาะ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้เราอยู่กับคุณแม่อย่างน้อมื้อนี้เนาะ
แม่แบงจ้ะ
อยู่บ้านใดก่อนล่ะแม่
บ้านหนองตุ้ม ตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับมีจากตัวครับแม่มื้อเนี่ย
สองตัวแม่ลูกจ้ะ
เป็นแม่กับลูกเนาะ
จ้ะ
ซื้อสองได้สามบ่
จ้ะท้องแล้วจ้ะท้องได้เก้าเดือนแล้วแปดเดือนเก้าเดือนนี่แหละ
ครับแล้วแล้วซื้อแม่อย่างครับแม่
แม่สวยจ้ะ
แม่สวยนี่สูงเท่าไหร่ครับ แม่สวยสูงเท่าไหร่แม่
สูงร้อยสี่สิบ โอ้สามสิบสามสาม แปดจ้ะบวกลบจ้ะ
ครับ
เก้าคนละหักประกันสามแปดจ้ะ
แล้วท้องกับตัวใดก่อนแม่เนี่ย
ฟังสร้างอุดรก็ท่านจ้ะ
ช้างอุดรเนาะ รับประกันท้อง
จ้ะ ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยจ้ะ
ครับเป็นควายลำตัวยาว ได้ลูกจากตัวเหรอแม่
ลูก ตัวที่สองในท้องนี่แหละจ้ะ
ครับอันนี้เป็นเอกสารมัน ช้างอุดร ยี่สิบเอ็ด ธันวา ลมดีพี่น้องเลย คลอดกับสิบเอ็ดพฤศจิกาใกล้แล้วตัวเนี่ย เปิดรวมกันหรือว่าแยกแม่
แยกก็ได้บ่แยกก็ได้จ้ะ
ถ้าแยกนี่แม่นี่ว่าเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ว่าแสนหนึ่งแสน กับอีกห้าพันจ้ะ
หนึ่งแสนอีกห้าพันเนาะ
จ้ะ
ลูกตัวลูกเดียบาน
ลูกกันแยกกะ หกหมื่นห้าพันจ้ะ
ครับหกหมื่นห้าพัน มักถึงแม่ถึงลูกกับมาเบิ้งใส่กันเอาพี่น้อง
ต่อใส่กันเอาจ้ะ
ครับลูกเราเป็นชายใดแม่
ใส่อหย่างก็ลัน เพิ่นคุ้มโตไหมจ้ะว่า อัน ทาน ลูกลูกของอัน เก้าเจริญว่าซั่น
ครับ
คุ้มโต
ผมตัวกับ
จ้ะ
สายใบเก้าเจริญเนาะ
หน้าบักใหญ่ได้ลูกก็ได้ จับหน้าไม่พ่อมันล่ะ
หางไงหน้าไง จุงออกมาพี่รถ เดี๋ยวสิยกทั้งแม่ทั้งลูกนี่เราลดให้พิเศษ
จ้ะรถพิเศษ
ครับ
เพิ่นยืนมีราศีเหรอ
ตัวแม่ก็ลำตัวยาวดีพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ไว้นะแม่
ศูนย์แปดสอง
ครับ
สามเจ็ดสามเจ็ด
ครับ
หกสามหกจ้ะ
ครับ ยิงกลางมาหาแม่คำแบ่งได้ คือยืนงามแต่ว่า บ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
บ่จ้ะบ่มีตำหนิ
ครับ ราคานี่ต่อรองได้บ่แม่
ต่อรองได้จ้ะ
ครับเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้อง สั้นก็ไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
กำลังอ้วน
ครับผม